สวัสดีค่ะ จากร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว หน้าต่างกระจกอลูมิเนียมสีชา พร้อมช่องแสงติดตายและงานสแตนเลสดัดติดตายภายนอกนะคะ หน้างานจะเป็นแบบนี้ค่ะ พื้นที่ตรงนี้เป็นบริเวณชั้น2ของบ้าน ด้านนอกจะมีระเบียงซึ่งเดินออกไปได้นะคะ หน้างานจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ลูกค้าชอบงานไม้ งานสีชา สีน้ำตาล วงกบเป็นวงกบไม้ แต่ลูกค้าต้องติดตั้งแอร์ ดังนั้นลูกค้าจึงเลือกงานตรงนี้เป็นงานกระจกอลูมิเนียมนะคะ แต่ขอเป็นสีชา ตรงนี้จะเป็นหน้าต่างบานเลื่อนสลับนะคะ สลับไปสลับมานะคะ พร้อมมุ้งลวดนะคะ ติดไปแบบนี้ ลมเข้าปกติ ยุงเข้าไม่ได้ ขโมยเข้าไม่ได้ เนื่องจากลูกค้าติดตั้งสแตนเลสดัดภายนอก กันโจร กันขโมยนะคะ งานอลูมิเนียมหน้าต่างจะเลื่อนได้สลับไปสลับมาแบบนี้เลย โป่งๆแบบนี้ จะมีงานสแตนเลสดัดอยู่ด้านนอก เหมือนในรูปนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดมองหางานสแตนเลสดัด งานเหล็กดัด งานกระจกอลูมิเนียม ทักไลน์ร้านเพิ่มสินการช่างได้นะคะ ร้านเพิ่มสินการช่างยินดีให้บริการนะคะ ตรงนี้แบบนี้เลยนะคะ มีช่องแสงอยู่ด้านบนแบบนี้เลยนะคะ เป็นกระจกนะคะ วันนี้ร้านเพิ่มสินการช่างขอจบการรีวิว หน้าต่างสแตนเลสดัดติดตั้งภายนอก งานกระจกอลูมิเนียม หน้าต่างบานเลื่อนสลับ พร้อมช่องแสงติดตายบน สีชา ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ